From the brain that I make, every trick that I break, they got treated the same way. Always strong, never take. Pow, pow, what you got?
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมแล้วนะครับจอม rpcc ยกสวัสดีใครกำลังตามหารถเก๋งซีดานยุโรปอยู่ทุกคน พามาดูหนึ่งคันทุกคนกับเจ้า BMW 330e ตัวนี้เลยทุกคนเนาะ 2.0 M Sport นะครับคันนี้ของเราเลยทุกคนเนาะได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้ทุกคนเนาะและกำลังตามหารถเก๋งยุโรปที่สำคัญต้องเป็นตัวระบบ Plug-in Hybrid อยู่ด้วยนะทุกคนเนาะวันนี้พามารีวิวกับคันนี้เลยทุกคนเนาะ BMW Series 3คันนี้ของเราทุกคนสภาพตัวรถโคตรใหม่โคตรสวยทุกคนเนาะกระจังหน้าก็บ่งบอกแล้วถึงความเป็นรถยุโรป BMW ทุกคนเนาะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลยนะครับมีไฟ daytime มาให้เซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะครับที่สำคัญตัวนี้ตกแต่งในส่วนของตัวสเกิร์ตมาให้รอบคันเป็น Kevlar ทุกคนเนาะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กอลลอยทุกคนขอบ 18 นิ้วนะทุกคนเนาะตัวนี้นะครับกระจกพับข้างตกแต่งด้วยตัว Kevlar มาให้เป็นที่เรียบร้อยทุกคนเนาะเป็นกระจกไฟฟ้าหน้านี้นะครับมีตัวไฟเลี้ยวมาให้เนาะหน้าจากประตูนะครับก็มีระบบ Smart Keyless Entry มาให้นะทุกคนสำคัญตัวนี้หลังคาดำนะทุกคนเนาะตัวหลังคาก็ยังมีซันรูฟมาให้อีกด้วยนะครับสีขาวหลังคาดำตัดกันโคตรจะสวยทุกคนแล้วดูภายในคันนี้ เบาะสีแดงทุกคนเนาะมีระบบ Memory Seat ให้ทุกคนเนาะเป็นเบาะนั่งปรับไฟฟ้าแล้วทุกคนเนาะตัวนี้นะครับพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมีระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control มาให้นะครับ Paddle Shift มีอยู่ให้นะทุกคนเนาะมีตัวจอมาให้นะครับ Air Auto เกียร์ Auto ห้องผู้โดยสารนะทุกคนเนาะก็จะเป็นเบาะนั่งสีแดงสวยๆแบบนี้เลยทุกคนเนาะสภาพตัวเบาะนี่คือโคตรใหม่ทุกคนเนาะแล้วก็มีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับที่สำคัญคันนี้มีซันรูฟนะใครที่ชื่นชอบรถเก๋งซีดานมีซันรูฟอยู่ทุกคนมาดูคันนี้ได้เลยนะครับที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นตัวไฮบริดด้วยนะ สภาพตัวรถคือโคตรจะสวยนะทุกคนเนาะอ่ะดีไซน์ด้านท้ายทุกคนไฟท้ายจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะอันนี้เจ้าของเดี๋ยวเขาแต่งมาให้นะครับมีสปอยเลอร์มาให้เนาะสเกิร์ตเป็นไง นี่ท่อโอ้โหแต่งท่อมาคือครบเลยทุกคนเนาะใครที่ชื่นชอบรถเก๋งยุโรปมาทุกคนคันนี้น่าสนใจนะครับห้องเก็บสัมภาระกว้างนะทุกคนเนาะสามารถใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะตัวนี้นะครับเนาะถัดไปนะทุกคนเนาะตัวนี้นะครับเป็นระบบ plug-in hybrid plug-in hybrid ชาร์จตรงไหนเดี๋ยวพามาดูนะทุกคนเนาะตัวนี้นะครับสามารถชาร์จไฟได้นี่เปิดให้ดูเห็นไหมนี่นะครับสามารถชาร์จไฟจากตรงนี้ได้เลยนะทุกคนเนาะถัดไปเดี๋ยวพามาดูส่วนตัวห้องเครื่องของเจ้า BMW คันนี้กันบ้างนะทุกคนเนาะว่าเป็นยังไงนะครับนี่ทุกคนเนาะในส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้า BMW คันนี้ก็คือบอกเลยว่าโคตรจะแน่นนะทุกคนเนาะรถยุโรปทุกคนหน้าตาห้องเครื่องคือโคตรแน่นนะแบบนี้เลยนะครับหน้าตาตัวห้องเครื่องเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีทุกคนเนาะทำมาควบคู่กับแบตเตอรี่ไฟฟ้านะรถรับประกันได้เลยว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับไมล์แท้ 100% ทุกคนใครกำลังตามหารถยุโรป BMW Series 3 อยู่ทุกคนไปใช้งาน Plug-in Hybrid ด้วยนะคันนี้โคตรน่าใช้งานที่สำคัญราคาเพียงแค่600,000กว่าบาทเท่านั้นหากใครสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้คลิปหน้าสวัสดีครับ